พร้อมยังครับ เพลงรักใช่ไหมครับ
ใช่
<coughs> ฟังได้นะครับแต่อย่าเขิน อุ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย
Hello, it's me.
เอ้ยแล้วกูไม่หล่อพอหรือไงวะเนี่ย คือไม่หล่อพอหรอหรือยังไงวะ คือเมื่อกี้เจอสาวแต่สาวปัดเราอะเฮ้ยมันคืออะไรอะทุกคน พี่เนมว่าไม่ใช่ละเอาจริง พี่เนมว่าไม่ใช่ละคือจะมาจีบสาวไงประเด็นอะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยบางทีพี่สวัสดีครับ
อุ้ย ตรงนี้สวัสดีค่ะ
อุ้ยทำไมต้องทำแบบเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยอะ ได้ยินเสียงผมชัดไหม
ครับค่ะ
เอาเพลงเศร้าหรือเพลงรักครับ
เอาเพลงเศร้าค่ะ
ฮะ มาถึงก็เศร้าเลย
ค่ะ
โอ้ย ได้ฮะ ขอเพลงเศร้ามาแล้วก็จัดให้ครับ
ขอเพลงค่าน้ำนมค่ะ
ค่าน้ำนมแม่นี้ โอ้โห เศร้าเกินบางทีอะ
ฟังปุ๊บร้องไห้เลยอะ
อ่ะแล้วเพลงเศร้าอยู่ไหนวะเนี่ย อ่า ไม่รีบใช่ไหมฮะ
ไม่รีบค่ะ
เอออย่างนั้นแหละชอบฟังเพลงนี้ไหม มันคิดถึงเธอเหลือเกิน
เพลงอะไรก็ได้
เออได้โอ้ก็อย่างนี้ยิ่งชอบเลย แต่ที่ถามไม่ใช่อะไรนะ ถามชื่อเพลงเขาชื่อเพลงว่าอะไร <laughs> คิดอ๋อเพลงฝุ่น โอเคฮะพร้อมหรือยังครับสาว
เพลงเพราะ
ๆคำว่ารักกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใดที่ฉันไม่จดจำ คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้มแข็งที่ฉันเข้าใจ อ่อนแอลงทุกนาที อยู่ดีๆใจ ก็ร้องไห้อีกครั้ง ขอถามชื่อได้ไหมฮะว่าชื่ออะไร
แจ็คสันค่ะ
ฮะ
แจ็คสันค่ะ
ขอพยางค์เดียวได้ไหม
ชื่อเพลงค่ะ
ชื่อเพลงใช่ไหม ยังคิดถึงเพลงเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คุมตานอนทุกคืนยังฝัน ยังเห็นว่าเรา รักกันเธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอจากนี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ มีแต่เพลง อย่างชอบเลยโอ้ยเพลงเพราะยังไงทำให้สาวยิ้มเอ้ยเพลงเศร้ายังไงวะเนี่ยทำให้สาวยิ้มได้เนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ ถือว่าได้ไหมฮะเพลงเศร้านี่ถือว่าจัดให้ได้ไหมฮะ เอ้าอย่าพยักหน้าดิถามอ่ะถือว่าผ่านไหมเพลงเศร้าเนี่ย
ผ่านค่ะผ่าน
เอาเฮ้ยทำไมผ่านต้องทำทำไมผ่านต้องทำอย่างเงี้ยผ่านค่ะผ่าน
ผ่านค่ะ
<laughs> เออเอาผ่านต้องทำอย่างงี้นะไม่ใช่แบบผ่านเหมือนบอกให้ผ่านไปเลยอะ อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
หลงรักค่ะ
หลงรัก ย่าร้องไงวะ <laughs> ตุยแล้วเอ้ยงั้นเราขอร้องเพลงแบบเพลงรักเพลงหนึ่งแล้วเราก็จะไปแล้วโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเอาเพลงรักเป็นเพลงอ่า อ่าแป๊บนึงแล้วกัน
อะไร
<laughs> อะไรกระซิบอะไรกัน
ปลาค่ะ
กระซิบอะไรกันครับ
เปล่า
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เธอได้ยินไหม ฉันจะทำให้เธอรักฉันจนหมด หัวใจ เอาเอาหน้าขยับเข้ามาอีกได้ไหม ทำไมต้องหลบกล้องด้วยอ่ะ
เก็บเก็บทรงอยู่ค่ะ
เอออยากเห็นหน้าไงเวลาร้องเพลงอ่ะ <coughs> เอาใหม่แล้วกันนะ <laughs> ห้ามหลบกล้อง ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เธอได้ยินไหม ฉันจะทำให้เธอรักฉันจนหมดทั้งหัวใจ ฉันจะเอาเธอมาเป็นคู่ชีวิต มันคิดและฝันไปไกล เพราะรักจนล้นใจ พูดได้ไม่อายใคร อยากจะเป็นแฟนของเพลง โอเคแหละ <laughs> ดูดิดูยิ่งร้องยิ่งขยับออกขยับออกขยับออกเรื่อยๆดูดิโอ้ท้ออ่ะ
เก็บ เก็บทรงค่ะ
ไม่ให้เก็บทรง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดี
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายครับเป็นไง
อะไรคะ
เป็นคนจังหวัดอะไรเหรอครับ
อยู่เลย
กูว่าไม่ใช่คนไทยอะดิ เอ้ยตรีตะปะตรีตรี อ๋องงงงกูก็งงเหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพลงเศร้าหรือเพลงรักครับ
เพลงรักมา
อุ้ยคนมีความรัก
อี
ใช่หรอไม่แน่เราอาจจะร้องเพลงเสร็จปุ๊บอาจจะเจอความรักเลยก็ได้ เพลงรักใช่ไหมครับโอเคฮะสักแป๊บนะครับ
A few moments later.
พร้อมยังครับเพลงรักใช่ไหมครับ
ฟัง ใช่
<coughs> ฟังได้นะครับแต่อย่าเขิน เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อน ถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉัน ที่รักเธอ ได้แค่เนี้ยเพลงนี้อ่ะ
ว่าชอบ
ชอบเหรอ
ชอบ
ชอบเพลงหรือชอบเราอ่ะ
ชอบทั้งคู่ได้ปะ
อุ้ยเอ้า แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เราจัดให้อีกเพลงหนึ่งได้ไหมอ่ะ คือ เพลงเดียวมันไม่ค่อยแบบ
เออ
อืม
ต้องให้หลายๆเพลงแล้วแหละ
อันนี้ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
อ่ามะนาวครับพร้อมยังครับ ไม่ทราบว่าเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้เธอมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหว ไม่ได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน จึงที่รู้ตัวคนน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงแล้วนอนฝันดี
ชอบชอบชอบ
อุ้ยถ้าถ้าทางจะไม่ชอบใช่ชอบเพลงอย่างเดียว <coughs> เอออืมคือว่าเราแบบมาแบ่งปันความสุขอะคือเราแบบมาร้องเพลงเฉยๆเราก็จะไปแล้วอะ ร้องเพลงแบบมองกล่อมนอนฝันดีอะแต่ก็ไม่ต้องแบบคิดถึงเราก็ได้นะคือเรายังไงเราก็ได้เจอกันอยู่แล้วแหละ
เออ
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันนะครับฝันดีครับ เป็นไง <laughs> โคตรตึงเลยทุกคนโคตรตึงเลยบางทีพี่เนยก็เกินไปหรือเปล่าทุกคนนะครับอืม เพราะเกินไปไหมครับใช่ไหมเออไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งแบบโคตรร้องเพลงโคตรเพราะคือแบบคือแบบหล่อไม่พอแล้วยังจะมาร้องเพราะอีกเออแล้วใครที่ไหนเขาจะมีแรงแบบจีบสาวสู้พี่มาเอาจริง